สวัสดีค่ะ วันนี้ก็หิวนะคะ ก็มาทาน เส้นบะหมี่ค่ะ กับผัดซีอิ๊วนะคะ กับบรอกโคลีค่ะ เห็นไหมเนี่ย ก้านเหมือนคะน้าเลยค่ะ อืม แล้วก็มี เอ่อ มีอะไรเอ่ย มี งา น้ำมันงา โอ้โห น้ำมันงานี่มีวิตามิน ทุกแทบจะทุกอย่างเลยค่ะ นะคะ มี บี หก ด้วย วิตามิน บี หก นะคะ บี หก นี่หายากมาก คือเราผัดให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่น้ำมันงา เพราะเราจะไม่ใส่ตอนร้อนๆค่ะ มันจะได้ไม่สูญเสียอะไรทั้งสิ้นนะคะ ผัดเสร็จแล้วก็ ใส่ อือหือ พี่จุ๋มเคยกินราดหน้าจากห้องอาหารเสวยนะคะ ที่ River City ที่แถว โรงแรม Sheraton Hotel อะนะคะ เคยทำงานอยู่แถวนั้นค่ะ อือหือ เนี่ยค่ะราดหน้า พอได้กลิ่น น้ำมัน น้ำมันงาเนี่ย โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ผัดซีอิ๊วแต่เราไม่ได้ใส่ซีอิ๊วเยอะ เราไม่ชอบให้เส้นมันดำค่ะ ชอบกินบะหมี่ กำลังหาเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ แต่สงสัยจะหมด นะคะ เส้นข้าวหรือว่าเส้นเส้นเล็กน่ะ มักจะเอาไปกินกับ ขนมจีนค่ะ นะคะเพราะเป็นเส้นข้าว พอผัดซีอิ๊วเราก็เอามาเส้นบะหมี่บะหมี่เยอะ นี่ผัดซีอิ๊วใส่ไข่นะคะ บรอกโคลีนี่ เพิ่มภูมิต้านทานของร่างกายค่ะ นะคะ แล้วก็ ควบคุม ระดับน้ำตาลในเลือด ดีมากๆเลย แล้วก็ก้านมันอ่อนๆนะคะ ที่นี่เขาปลูกบรอกโคลีก้านอ่อนมาก คนไหนปลูกบรอกโคลีก้านแข็งแสดงว่าปลูกผิดแล้วค่ะ อือหือ คือถ้าแข็งนี่แสดงว่าแสดงว่าแก่เกินเก็บแล้วค่ะ เราต้องเก็บตั้งแต่มันเริ่มออกมาใหม่ๆนะคะอ่อนๆ ก้านโตๆ อืม สารอาหารที่มีประโยชน์นั่นอยู่ที่ก้านมันนะคะ เนี่ย กรอบ ก้านกรอบอร่อย อืม กินแล้วถูกใจ กินแล้วคิดถึงค่ะ กินแล้วคิดถึงผัดซี้อิ้ว อืม เดี๋ยวกินยาเสร็จก็จะนอนแล้วค่ะ อืม อืม นึกได้ว่าจะต้องลงอะไร เราต้องลงผักที่ มีประโยชน์ต่อร่างกาย นะคะ ผักเนี่ย ถ้าถ้าเรากินแล้วมันไปเพิ่มภูมิต้านทานของโรคเนี่ย พี่ว่าน่ากินนะ เห็นไข่ไหมคะมันก้อนเลย จานนี้ใส่ไข่สี่ฟอง <laughs> ชอบมาก อืม อืม เห็นไหมฮะบรอกโคลีไหม ดอกนี่มันยังไม่ยังมีคุณค่าทางอาหารน้อยกว่าก้านนะฮะ พี่ก็จะผ่าก้านเป็นสอง สองท่อน ทางขวางนะ อืมทางตามยาวตามยาว เวลาสุกมันจะได้สุกเท่าๆกัน อืม อร่อยมากค่ะ อืม แล้วก็ใส่ต้นหอม นี่ค่ะ ก้านบรอกโคลี อือหือ คนไหนชอบกินคะน้าหมูกรอบก็เป็นเป็นบรอกโคลีหมูกรอบได้นะคะ อือหือ พวกผักก็เป็นพวกบรอกโคลีกะหล่ำปีกะหล่ำดอก พวกนี้ให้คุณค่าทางอาหารหมดเลยค่ะ นะคะ ไปหาทาน อืม อร่อยค่ะ ถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ ถ้ารักพี่จุ๋มก็ส่งดาวมานะคะ อืม อร่อยอ่ะ อาหาร กินอาหารเป็นยาเนี่ย ไม่ ไม่ได้ขาดความอร่อยเลยค่ะ อร่อยทุกอย่าง นะคะ ถ้าเรารู้จักจะหัดผัดหัดตัวเองให้ ให้สุขภาพแข็งแรง ต้องกินแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิกไลค์คลิกแชร์ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ทุกท่านที่กรุณาช่วยพี่จุ๋มนะคะสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ จะมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูเสมอค่ะ ช่องนี้ช่องพี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ บ๊ายบายค่ะ